สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ กับเช้ามื้อนี้ครับ พ้อกันในเช้าวันพฤหัสบดีนะครับ ที่ 27 นะครับ เดือนมีนาคม ใกล้จะฮอดสิ้นเดือนกันแล้วนะครับ มื้อนี้มาพบกับพี่น้องยามมื้อเช้าครับ กับประเด็นสำคัญประเด็นหนึ่งนะครับ ผมเห็นแล้ว โอ้ สะดุดใจเลยนะครับ พอดีมีโอกาสเข้าไปเลื่อนเบิ่งในเพจแจ้งข่าวชาวร้อยเอ็ดนะครับ ไปเห็นโพสต์โพสต์หนึ่งนะครับ ของแอดมินของเพจนะครับ เกี่ยวกับผู้ช่วยพยาบาลของโรงพยาบาลจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นถือว่าเพิ่นเป็นพยาบาลโดยแน่แท้นะครับ เป็นจิตอาสาเลยล่ะนะครับ เป็นนางฟ้าชุดขาวเลยนะครับ เรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบนะครับ พอดีไปเห็นข่าวข่าวหนึ่งนะครับ ข่าวนี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 12 เดือนมีนาคม หว่างอาทิตย์ก่อนนี่แหละนะครับ หลังจากงานบุญผะเหวดร้อยเอ็ดแล้วนี่แหละนะครับ พอดีก็มีอุบัติเหตุนะครับ เกิดขึ้นอยู่ที่เส้นรอบเมืองนะครับ ถนนเลี่ยงเมืองระหว่างบ้านเหล่าสมบูรณ์ไปบ้านรอบเมืองนะครับ พอดีกล่าวถึงผู้ช่วยพยาบาลท่านนี้นะครับ นั่นก็คือคุณจุฑามาศ ธรรมแสงนะครับ เพิ่นก็ผ่านไปเห็น แล้วก็เพิ่นก็ได้เข้าช่วยเหลือนะครับ ผู้เจ็บนะครับ โดยเรียกได้ว่าเป็นจิตอาสา แล้วก็ทำหน้าที่ได้สมบูรณ์แบบนะครับ เพิ่นก็เข้าไปช่วยเหลือผู้รับบาดเจ็บนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นการบาดเจ็บสาหัสพร้อมนะครับ เพิ่นก็ได้เข้าไปช่วยเหลือโดยเพิ่นเดินทางผ่านเส้นนั้นพอดีนะครับ เรียกได้ว่าจิตวิญญาณที่สุดเลยนะครับ สุดยอดสำหรับน้องผู้ช่วยพยาบาลคนนี้นะครับ ยกโป้ให้ ยกนิ้วให้นะครับ ยกนิ้วให้ สุดยอดเลยนะครับผม เรียกได้ว่าเข้าไปช่วยเหลือโดยที่ตัวเองได้รับบาดเจ็บด้วยนะครับ พอดีผมก็ขอเป็นกระบอกเสียงกล่าวชมเชยแล้วก็ยกย่องนะครับ ถึงจิตใจของน้องผู้นี้นะครับ น้องเป็นผู้ช่วยพยาบาลนะครับ ชื่อน้องก็คือคุณจุฑามาศ ธรรมแสงนะครับ ขออนุญาตเอ่ยนามเนาะ เพราะว่าน้องได้ทำคุณงามความดีนะครับ ก็เลยต้องกล่าวถึง ต้องยกย่องจักหน่อยนะครับ ขอเป็นกระบอกเสียงอีกเสียงหนึ่งนะครับ สำหรับผม ทิดบ๊อบบี้ มือปี่ทมิฬ หรือทิดบ๊อบบี้ จักราวุธนะครับ ทำดีก็ต้องชมเชยครับ แม่นบ่พี่น้อง ทำดีก็ต้องชมเชยแล้วก็ส่งเสริมนะครับ ก็เลยมาคิดพ้อคำของพ่อแม่ครูบาอาจารย์เพิ่นว่าไว้ นั่นก็คือหลวงพ่อบุญเสริม ธรรมปาโล เพิ่นเคยได้ไปเทศน์อบรมเหล่าพยาบาลนะครับ มาปฏิบัติธรรม เพิ่นได้เว้าขึ้นคำหนึ่ง เฮาได้อาสามาเป็นพยาบาล เหมือนกับว่าเราได้เป็นพระโพธิสัตว์นะครับ หนึ่ง จิตใจเจ้านี่สำคัญ หนึ่ง ผู้ป่วยก็บ่แม่นพี่น้องเจ้า ญาติพี่น้องเจ้าก็บ่แม่น อีเสื้ออีแนวเจ้าก็บ่แม่น แต่ว่าเจ้าก็ซ่อยเหลือ แล้วก็ ปฏิบัติ เรียกได้ว่าทำหน้าที่แทนญาติผู้ป่วยได้เลยนะครับ ว่าจะเป็นการเปลี่ยนเสื้อผ้าหน้าแพร การทำความสะอาดร่างกาย โดยเฉพาะผู้ติดเตียงนี่ ผู้เฒ่านี่นะครับ ก็ต้องยอมรับใจของเหล่าพยาบาลท่านนี้ ท่านเหล่านี้นะครับ ก็จิตใจเพิ่นก็ โอ้ เรียกได้ว่าส่ำกันเลยกับพระโพธิสัตว์นะครับ อันนี้เป็นคำเปรียบเปรยของหลวงพ่อบุญเสริมนะครับ วันนี้มาถึงประเด็นน้องจุฑามาศ ธรรมแสงอีกเทื่อหนึ่งนะครับ ถือว่าน้องได้เข้าซอยเหลือคนเจ็บนะครับ โดยจิตอาสาโดยแท้นะครับ นี่ล่ะพยาบาลเลือดใหม่เจนใหม่นะครับ ได้ข่าวว่าน้องอยู่โรงพยาบาลร้อยเอ็ดนะครับ ก็ขอชมเชยนะครับ ถ้าเว้าเรื่องนี้ขึ้นมาแล้วคิดพ้อสมัยก่อนเนาะนะครับ พอดีผมเคยได้ยินคำคำหนึ่งของท่านอาจารย์ฉลาด สมมาตร เพิ่นก็เป็นผู้สื่อข่าวไทยรัฐ แล้วก็เป็นผู้สื่อข่าวอาวุโสของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ เพิ่นเคยเว้าออกอากาศว่า ถ้าแม่นเด็กน้อยเก็บกระเป๋าเก็บเงินได้นี่นะครับ เพิ่นก็คิดฮอดตั้งแต่สมัยท่านผู้ว่าธวัชชัย ฟักอังกูลนะครับ แต่กี้ท่านผู้ว่าธวัชชัยเพิ่นก็เคยมาเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดอยู่พักหนึ่งนะครับ ตอนนี้น่าจะเกษียณแล้วนะครับ คือก็ถ้ามีข่าวว่าเด็กน้อยเก็บกระเป๋าได้ น้องๆ นักเรียนเก็บกระเป๋าเก็บเงิน แล้วก็นำส่งเจ้าของเงินได้นี่ เพิ่นจะให้โล่เด้ ให้โล่และเชิดชูเกียรติบัตร ให้เกียรติบัตรมาเชิดชูนะครับ ก็พอดีก็มาได้ยินเคสของน้องผู้นี้แหละครับ น้องผู้ช่วยพยาบาลนี่แหละ น้องจุฑามาศ ธรรมแสงนี่แหละนะครับ ถ้าแม่นสมัยท่านผู้ว่าธวัชชัยอยู่นี่ก็คือจะได้เกียรติบัตรเชิดชูเกียรติ ได้โล่ แล้วก็ได้สินน้ำใจตอบแทนนะครับ ถามว่าทำความดีแล้วหวังผลไหม ก็ไม่หวังผลหรอกครับ แต่ว่าอยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองได้มองเห็นนะครับ การสร้างคุณงามความดีของประชาชนในเขตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ก็อยากจะให้ผู้หลักผู้ใหญ่ได้ให้กำลังใจบุคคลเหล่านี้นะครับ ก็ฝากถึงแล้วก็ขอยกย่องชมเชยสำหรับน้องผู้ช่วยพยาบาลท่านนี้ครับ ในคอมเมนต์เพิ่นก็ถามกันอยู่ว่าน้องผู้นี้อยู่ตึกใดนะครับ บางคนก็ว่าอยู่ตึกอายุรกรรมบ่นะครับ อันนี้ก็จั่งไปตามอีกทีหนึ่งก็แล้วกันนะครับ ว่าน้องผู้นี้อยู่ตึกใดของโรงพยาบาลร้อยเอ็ด ขอชมเชยครับ น้องผู้ช่วยพยาบาลจุฑามาศ ธรรมแสงนะครับ ปรบมือให้อีกรอบหนึ่งครับ ชมเชยครับพี่น้องครับ นี่ก็เป็นประเด็นเช้านี้ครับ มาบอกสู่พี่น้องฟัง ทำดีก็ต้องชมเชย ต้องยกย่องนะครับ คืออย่างพระอาจารย์คิงเพิ่นว่าไว้นะครับ ท่านพระครูธรรมธรประกาศิต ชุตินธโร เพิ่นว่าไว้นะครับ ท่านพระครูธรรมธรเพิ่นก็เป็นเจ้าอาวาสวัดเกษมทรัพย์ เพิ่นว่าไว้คำเดียวหลักธรรมเพิ่น ทำดีให้ชิน พบกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ